ว่ายุคแบบเนี้ย เราจะทำอะไรแล้วเราจะรอดอย่างไรใช่ไหม
เป็นยุค
ถือว่าเป็น ยุคนี้ มันเป็นยุคของแพลตฟอร์มยุค 5G เนี่ย เคยกล่าวว่ามิติแต่ละมิติมันไม่กันมิติหนึ่ง
ไม่เหมือนกัน
สิ่งนี้ดีมิตินี้สิ่งนั้นไม่ดีก็ว่าใน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินเราจะพูดถึงอะไร โดยเฉพาะมิติแบบนี้ ทุกคนจะยิ่งยังติดอยู่ในนิสัยสันดานพฤติกรรมความรู้เดิมๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันโดน disruption ไปหมดแล้วก็คือโดนทำร้ายไป ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 19 มาแล้ว แต่ยุคนี้มันเป็นยุคของ 5G Ecosystem อนุตตรธรรม หรือยุคมิติ เขาว่าสิ่งที่จะทำให้คนเป็นคนเลวคนดีคนชั่วรวยจนสุขทุกข์นี่เขาเรียกว่ามิติ ดังนั้นเราจึงจะเอาวันนี้เราจึงนำเสนอมิติซึ่งเรามีการ อบรมการใช้โมเดลกับมิติมาหลายรุ่นแล้ว ช่วงนี้เราอยากจะเห็นปัญหาของคนมันมากมายในตรงนี้ว่า บางคนเนี่ยสับสนมากๆเลยล่ะว่าทำงานอยู่ออกไปมาแล้วมีปัญหามันเป็นบริษัทยุบเปลี่ยนแปลงหรือทำแล้วมีปัญเรื่อง และเราจะแก้มันอย่างไรนี่คือปัญหาใหญ่ วันนี้อยากให้ทุกคนมาดู ทางออกใหม่ครับว่ายุคนี้ครับว่าเป็นยุคที่ ยากมากที่สุด ครับว่าสาย <laughs> วิปัสสนาสายศาสนาสายปรัชญาการศึกษาปรัชญาต่างๆที่เราพยายามจะ เรียนมาประมาณตั้งแต่ยุค 1G 2G 3G มาถึง 4G 5G เนี่ย มาถึง 4G ก็ว่าใช้ไม่ได้ละ ปรัชญาบางอย่างมันเหมือนก็มัน คนละมุมเห็นไหมเอาง่ายๆเรื่องของเกมเนี่ย ในยุค 1G 2G 3G เนี่ยคนที่เล่นเกมเนี่ยถือว่าไร้สาระ ตอนนี้เกมมันกลายเป็นแพลตฟอร์มใหม่การสร้างรายได้กลายเป็นอาชีพ ตอนนี้มหาลัยก็เริ่มตามเปิด ก็ละ เปิดคณะใหม่ขึ้นมาหรือกระทรวงต้องรับรองก็เป็น e-sport เกมขึ้นมาเนี่ยมันคือมิติหนึ่งมันจะเป็นคนละมิติหนึ่งเอาใครเรียนบริหารธุรกิจใครเรียนวิศวะนู้นนี่ว่าถือว่าดีแต่ต่อไปนี้มันกลายเป็นคนละแพลตฟอร์มแล้ว เหมือนคุยกับน้องเขาเมื่อวาน <laughs> เขาเป็นถึงระดับแบบเหมือนกับ การเรียนถือว่าปริญญาโทวันนั้น เอาไปมาตกลงกันกูจะสู้พี่น้อง เขมรเราไม่ได้เลยว่ารายได้ตอนนี้กูตายแล้วนะ มีภาระมีคดีมีบัตรเครดิตมีเรื่องหนี้สินตามมาเนี่ยกูเครียดมากเลยว่างั้นนะ เจ้ายังไงบอกไปเดินดู น้องๆชาวเมียนมาน้องๆชาวลาวกัมพูชาเนี่ยเขาขายของมีรายได้ไม่มีหนี้มีสินเขามีความสุขจังกูเนี่ยทำอะไรทำเพื่ออะไรกันนะทำเพื่ออะไรอย่างนั้น นะตรงนี้เองเรามาดูแต่ว่ามิติแบบนี้มันทำให้ทุกคนสับสนไม่แตกต่างหรอกแต่ทุกคนมันอยู่ที่ว่า ตอนนี้เองสถาบัน Poj Academy เราพูดมาตลอดเลยว่า มิติเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวสำคัญนิสัยสันดานคนเรา นิสัยพฤติกรรมสันดานไม่ได้บอกให้ว่าคุณเป็นคนเลวคนดีคนชั่วคนรวยคนจนเลยนะ แต่ก่อนเราบอกว่ามึงนิสัยแบบนี้มึงไม่รวยหรอกนิสัยแบบนี้มึงจนหรอกนิสัยแบบนี้มึงเป็นคนเลวนิสัยแบบนี้เป็นคนดี ไม่ใช่ละ มันคนละเวอร์ชั่นคนละระดับคนละมิติเลย นี่คือสำคัญมาก วันนี้เราจะมีวิธีการเขาเรียกเครื่องมือ หาเครื่องมือสร้างธุรกิจสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจให้กับตัวเองให้เราก้าวพ้นมิติเหล่านี้นี้ใครอยากจะรู้ว่า โมเดล มิติเวลาของคุณคืออะไรโมเดลคืออะไรมิติเวลาอยู่ตรงไหน เนี่ยคือปัญหา